ได้ยัง ใช่ไหมค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเที่ยงวันฉันและเธอนะคะ ในวันนี้นะคะ ก็พบกับดิฉันนะคะดรมินมนัสวรรณมหินทร์สลางสิงห์นะคะ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราดนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็ได้มาพบท่านผู้บริหารนะคะ แล้วก็คณะครูนะคะในสพตราดทุกท่านนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการนิเทศทางไกลใน วัน จันทร์ถึงพฤหัสในทุกสัปดาห์นะคะ ซึ่งเราจะมีกิจกรรมแบบนี้นะคะตลอดไปนะคะจนสิ้นภาคเรียนนี้กันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่ง ตามที่ได้รับฟังไปนะคะ ก็มีท่านศึกษานิเทศนะคะ ได้มาให้ความรู้กับคุณครูของเรานะคะ ในเรื่องต่างๆตลอดทั้งเดือนที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ในวันนี้ก็เป็นคิวของดิฉันนะคะ ที่จะได้มานำเสนอเรื่องดีๆนะคะ ให้กับพี่น้องเพื่อนผู้บริหารแล้วก็คุณครูนะคะ ในสวปของเรานะคะ ได้ฟังนะคะ ค่ะดิฉันก็จะขออนุญาตพูดถึงเรื่องนโยบายนะคะ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ ก็คือเรื่องของ กิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning นะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทางสพทนะคะ ทางท่านเลขานะคะ ได้ให้ความสำคัญแล้วก็เน้นย้ำมานะคะ ให้ท่านรองเลขานะคะ ท่านเกียรติทิพย์นะคะ ได้ออกมาพูดคุยกับคณะครูอยู่เรื่อยๆนะคะ ใน พุธพุธเช้า ก้าวไปด้วยกันนะคะ ของสพทนะคะ ซึ่งท่านก็ได้มานำเสนอในเรื่องของกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ Active Learning นะคะ โดยนำวิดีโอนะคะของแต่ละ สถานศึกษาแต่ละแห่งนะคะ ที่ได้ส่งขึ้นไปที่สพทนะคะ มาให้คณะครูของเรานะคะ ได้ ได้รู้ได้ดูนะคะ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ ซึ่งกิจกรรม Active Learning นะคะ เป็นกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ มีความจำเป็นนะคะ และก็มีความสำคัญมากในยุคนี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่เน้นให้ผู้เรียนนะคะ เกิดสมรรถนะนะคะต่างๆตามหลักสูตรนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เน้นให้ผู้เรียนสร้างความรู้ได้ตนได้ด้วยตนเองนะคะ มีทักษะการคิดนะคะ แล้วก็มี ทักษะ การคิดรวบยอดนะคะ ที่จะเกิดเป็นทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ซึ่ง กิจกรรมนี้มีความสำคัญที่จะต้องให้คุณครูทุกคนนะคะ ได้นำสู่ชั้นเรียนนะคะ เพื่อที่จะจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนของ ของเรานะคะ ให้เป็นผู้ที่มี ทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตามที่สพทให้ความสำคัญแล้วก็ตั้งเป้าหมายไว้นะคะ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning นั้นนะคะ เป็นกิจกรรมที่คุณครูนั้นจัดให้ผู้เรียนนะคะ โดยให้ผู้เรียนได้ ปฏิบัติผ่านกิจกรรมต่างๆ หรือผ่านสื่อต่างๆที่คุณครูได้ จัดสรรมาให้เด็กๆนะคะ การที่เรามีใบงานให้เด็ก หรือมีสื่อมาให้เด็กได้เรียนรู้นะคะ แล้วก็คุณครูจัดกิจกรรมผ่านสื่อผ่านใบงานนั้นนะคะ บางครั้งคุณครูอาจจะคิดว่ากิจกรรมที่เกิดจากการที่เราเอาใบงานให้เด็กทำหรือว่าเอาสื่อไปให้เด็กได้เรียนรู้นั้น เป็นกิจกรรมที่เป็น active learning แล้วนะคะ แต่จริงๆแล้ว กระบวนการต่างๆนั้นเราอาจจะยังไม่ถึง active learning ก็ได้นะคะ ซึ่งในการกิจกรรมจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ active learning นะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือการเน้นให้ผู้เรียนนั้น ได้ปฏิบัติด้วยตนเองนะคะ โดยคุณครูนะคะจะเป็นแค่ผู้ เตรียมการต่างๆให้กับเด็กนะคะ เตรียมเวลาเตรียมแผนต่างๆนะคะ ในช่วงเวลาหนึ่งชั่วโมงที่คุณครูจัดการเรียนการสอนนั้น ให้ พอเหมาะพอเจาะพอดีนะคะ แล้วก็เตรียมสื่อต่างๆนะคะ คุณครูจะใช้คำถามในการกระตุ้นให้ผู้เรียนนะคะ ได้เกิดการเรียนรู้ยั่วยุให้ผู้เรียนนะคะ เกิดทักษะการคิดนะคะ แล้วก็เป็นผู้อำนวยการเรียนรู้เป็นผู้ จัดกิจกรรมต่างๆให้กับเด็กโดยเน้นให้เด็กได้เป็นผู้ปฏิบัติและเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะ ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้นะคะ มีตัวอย่างที่ครูสามารถที่จะเข้าชมหรือดูผ่านสื่อต่างๆมากมายนะคะ ใน YouTube นะคะ เพียงแค่คุณครูพิมพ์คำว่า Active Learning ลงไปนะคะ ก็จะเห็นกิจกรรมต่างๆที่คุณครูแต่ละท่านได้สร้างสรรค์ขึ้นรวมทั้งสถานีต่างๆ หรือว่าหน่วยงานต่างๆนะคะ ได้จัด ทำขึ้นนะคะ เพื่อเผยแพร่ให้กับคุณครูได้นำไป สอนเด็กกันนะคะ Active Learning นะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่คุณครูนะคะ ได้ จัดให้เด็กนะคะ โดยที่มีเป้าหมายหรือว่า มุ่งไปที่เด็กได้เกิดกิจกรรมการเรียนรู้ได้ด้วยตนเองนะคะ ซึ่งดิฉันจะขอ นำเสนอกิจกรรมที่เป็น Active Learning นะคะ ว่าลักษณะการเรียนการสอนแบบใดนะคะ ที่เป็น Active Learning นะคะ ซึ่งการเรียนการสอนนะคะ ที่พัฒนาศักยภาพทางสมองนะคะของเด็กนะคะ ที่เป็นการ Active Learning นะคะ ก็คือการมุ่งเน้นให้เด็กได้คิดนะคะ ได้แก้ปัญหาและก็ได้นำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองนะคะ นอกจากนี้ก็ยังเป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสนะคะ ให้ผู้เรียนนะคะ ได้มีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนรู้ให้มากที่สุดนะคะ โดยผู้เรียนเป็นเจ้าของ บทเรียนหรือว่าเจ้าของการเรียนรู้นั่นเองนะคะ ผู้เรียนนะคะมีส่วนร่วมนะคะ ทั้งในเรื่องของการปฏิสัมพันธ์กันนะคะ มีให้มีการร่วมมือนะคะเน้นการร่วมมือมากกว่าที่จะเป็นเน้นของกิจกรรมการแข่งขันนะคะ ผู้เรียนมีความรับผิดชอบร่วมกันนะคะมีวินัยใน การทำงานนะคะแล้วก็แบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบกันอันนี้ก็เกิดจากการทำกิจกรรมกลุ่มนะคะซึ่งผู้เรียนมีโอกาสที่จะได้ใช้กิจกรรมกลุ่มนั้นในการฝึกวินัยฝึกหน้าที่ในการรับผิดชอบการทำงานนั่นเองนะคะ ผู้เรียนได้อ่านได้พูดได้ฟังนะคะได้คิดนะคะ ผู้เรียนจะเป็นผู้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะ เป็นกิจกรรมที่เน้นทักษะในการคิดนะคะ เป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้บูรณาการข้อมูลข่าวสารหรือสารสนเทศรวมทั้งความคิดรวบยอดด้วยนะคะซึ่ง คุณครูนะคะเป็นแค่ผู้อำนวยการในการเรียนรู้เป็นผู้จัดประสบการณ์ต่างๆให้กับเด็กนักเรียนนะคะทีนี้บทบาทของครูนะคะในการที่การจัดกิจกรรมแบบ Active Learning นั้น ครูมีบทบาทอย่างไรบ้างนะคะอย่างแรกเลยนะคะครูก็มี หน้าที่หรือมีบทบาทนะคะในการสร้างบรรยากาศของการมีส่วนร่วมนะคะ การมีการเจรจาโต้ตอบกับผู้เรียนนะคะ ใช้คำถามนะคะยั่วยุนะคะให้ผู้เรียนนะคะเกิดทักษะการคิดนะคะ มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับผู้เรียนนะคะในชั้นเรียนนะคะแล้วก็ให้ผู้เรียนนั้นเกิดปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่าง นักเรียนกับนักเรียนด้วยกันเองนะคะ กิจกรรมที่จะการเรียนการสอนนะคะต้องส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในทุกกิจกรรมนะคะ แล้วก็กระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้นะคะคุณครูจะต้องเป็นผู้จัดสภาพการเรียนรู้แบบ ให้ผู้เรียนได้ร่วมมือกันทำงานนะคะรวมทั้งให้คุณครูก็ร่วมมือกับผู้เรียนด้วยนะคะ แล้วก็ตามที่ฉันได้พูดไปแล้วนะคะก็คุณครูจะต้องวางแผนในการจัดเวลาเรียนนะคะให้เหมาะสมแล้วก็ชัดเจนเป็นไปตามเวลาที่กำหนดนะคะที่สำคัญเลยสุดท้ายนะคะที่คุณครูอาจจะกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning จะต้องมีนะคะไม่งั้นจะไม่ถึงการจัดเรียนรู้แบบ Active Learning รวมทั้งเด็กจะไม่ ได้คิดนะคะก็คือคุณครูจะต้องเป็นผู้ที่ใจกว้าง ยอมรับ ความคิดของเด็กยอมรับในเรื่องของการแสดงออกของเด็กนะคะแล้วก็ไม่ตัดสินว่าความคิดของเด็กนั้นถูกหรือผิดนะคะแต่ว่าให้ กระตุ้นให้ผู้เรียนได้คิดได้แสดงออกออกมานั่นเองนะคะ ตัวอย่างของการจัดกิจกรรมแบบ Active Learning นะคะ มีการจัดกิจกรรมในหลายๆรูปแบบนะคะ ซึ่ง ที่คุณครูได้นำมาใช้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการจัดกิจกรรมแบบ ผ่านสื่อ ผ่านกิจกรรมต่างๆ รวมทั้งโครงงานต่างๆ ที่คุณครูให้เด็กได้ทำ ไม่ว่าจะเป็นโครงงานอาชีพนะคะ ซึ่งคุณครูของเราในทุกโรงเรียนเนี่ยก็จะเน้นส่งเสริมในเรื่องของอาชีพ แล้วก็เอาเรื่องของอาชีพมาให้เด็กได้เรียนรู้ผ่านกระบวนการทำงาน ผ่านกระบวนการคิดขั้นตอนต่างๆ รวมทั้งเรื่องของการนำไปสู่ตลาดหรือการค้าขายเกิดขึ้นนะคะ ก็จะเป็นการส่งเสริมให้เด็ก มีกระบวนการคิดแล้วก็เป็น active learning ขึ้นมาได้นะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีกิจกรรมต่างๆนะคะ ที่เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมในเรื่องของ active learning นะคะ อย่างเช่นกิจกรรมแลกเปลี่ยนความคิดนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้ก็จะเป็น ลักษณะกิจกรรมก็คืออาจจะมีประเด็นในเรื่องของการแลกเปลี่ยนความคิดนะคะ แล้วก็ให้เด็กได้พูดแลกเปลี่ยนกันในเรื่องของ การคิดเห็นนะคะ คนละประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ ให้กับนักเรียนคนอื่นๆได้รับรู้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการจุดประกายความคิดของเด็กขึ้นมาอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ กิจกรรมการเรียนรู้แบบใช้เกมนะคะ ก็คือมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นการนำเกมเข้ามาใช้ในการบูรณาการการเรียนการสอน ไม่ว่าจะเป็นในขั้นนำขั้นสอนหรือว่าขั้นสรุปก็ดีนะคะ ก็จะส่งเสริมให้เด็กได้กระตุ้นความคิดแล้วก็มีส่วนร่วมในกิจกรรมมากขึ้นนั่นเองนะคะ กิจกรรมการเรียนรู้แบบวิเคราะห์วิดีโอ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่คุณครูอาจจะหา วิดีทัศน์หรือวิดีโอ เรื่องต่างๆที่สนใจนะคะ ประเด็นที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวันก็ได้นะคะ มาให้เด็กได้ดูนะคะ หลังจากที่เด็กได้ดูจบไปแล้วนะคะ คุณครูก็ให้เด็กได้ร่วมกันแสดงความคิดเห็นนะคะ อาจจะคิดเห็นในลักษณะคนเดียวนะคะ หรือว่าร่วมกันอภิปรายเป็นกลุ่มก็ได้นะคะ กิจกรรมการเรียนรู้แบบใช้กระบวนการวิจัยนะคะ ตัวนี้คุณครูฟังคำว่ากระบวนการวิจัยนะคะ ก็อาจจะมีความคิดว่าอาจจะมันอาจจะยากหรือว่ามีกระบวนการหลายๆขั้นตอนนะคะ จริงๆกิจกรรมพวกนี้คุณครูบางท่านได้ทำกิจกรรมอยู่แล้วนะคะ เช่นกิจกรรมการเรียนรู้แบบโครงงานนะคะ Project Based Learning นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบหนึ่งของกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการวิจัย คือเริ่มต้นที่มีปัญหา มีเรื่องที่ต้องการจะศึกษาแล้วนักเรียนได้ใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ กระบวนการทางการวิจัยนะคะ ไปค้นหาความรู้ต่างๆนะคะ รวมทั้งเรื่องของการนำเสนอด้วยนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่จะเป็นกิจกรรมการรู้ในแบบกระบวนการวิจัยก็คือ กิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐานนะคะหรือว่า พี บี แอล อีกรูปแบบหนึ่งนะคะก็คือใช้ Problem Based Learning นะคะก็คือใช้ปัญหาเป็นฐาน คุณครูอาจจะหยิบยกปัญหาหรือให้นักเรียนช่วยกันเสนอปัญหาที่นักเรียนที่ ประสบอยู่หรือว่าโรงเรียนกำลังเจอสภาพปัญหานั้นนะคะแล้วก็นำมาหาค้นหาสาเหตุหรือวิธีการแก้ปัญหาเชื่อมโยงบูรณาการกับบทเรียนต่างๆที่ เกิดขึ้นในชั้นเรียนนะคะแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกับเด็กหาคำตอบไปด้วยกันค่ะอันนี้ก็เป็นรูปแบบหนึ่งของการจัดการเรียนรู้แบบกระบวนการวิจัยนะคะ นอกจากนี้ก็มีการจัดการเรียนรู้แบบใช้ Mind Map นะคะหรือว่าเป็น Concept Mapping นะคะก็คือการจัดการเรียนรู้แบบใช้แผนผังความคิดอันนี้ก็เป็นที่นิยมของคุณครูนะคะเพราะว่าการจัดการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบนี้ก็จะมีการเน้นให้เด็กได้เกิดความคิดรวบยอดนะคะแล้วก็มีการเชื่อมโยงความกรอบความคิดของตนเองนะคะโดยใช้เส้นในการเชื่อมโยงต่างๆนักเรียนสามารถอธิบายได้จากแผนผังความคิดรวมทั้งเกิดคอนเซ็ปต์ในการคิดที่ดีนะคะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ดิฉันได้ยกตัวอย่างขึ้นมาคร่าวๆเพียงบางกิจกรรมนะคะจริงๆกิจกรรม จัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นั้นมีเยอะมากมายนะคะทั้งนี้คอนเซ็ปต์ของ Active Learning ก็คือเน้นให้ผู้เรียนนะคะได้เรียนรู้ได้คิดด้วยตนเองนะคะแล้วก็เกิดคอนเซ็ปต์หรือเกิดความคิดรวบยอดด้วยตนเองนะคะโดยครูนะคะเป็นเพียงผู้อำนวยการในการเรียนรู้ให้กับเด็กนะคะทั้งนี้กิจกรรมเหล่านี้นะคะก็เป็นกิจกรรมที่สพทให้ความสำคัญนะคะแล้วก็มีงบประมาณจัดสรรมาให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะคะได้พัฒนาครูในเรื่องของการจัดกิจกรรมการรู้แบบ Active Learning นะคะโดยในช่วงแรกก็ได้ให้ สำนักงานเขตนะคะได้สำรวจครูที่ยังไม่ได้รับการอบรมในเรื่องของการพัฒนาการการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นะคะซึ่งทางเขตของเรานะคะก็ได้สำรวจคุณครูไปนะคะก็พบว่ามีคุณครูจำนวน ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบท่านนะคะที่ ยังไม่ได้ รับการอบรมพัฒนาเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นะคะซึ่งทางสำนักงานเขตของเราก็จะจัดกิจกรรมเหล่านี้นะคะพัฒนาคุณครูที่ยังไม่ผ่านการพัฒนาเหล่านี้นะคะให้รับการพัฒนาให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะตามเป้าหมายของสพทคือภายในเดือนกันยายนนี้นะคะก็จะจัดกิจกรรมให้กับคุณครูให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้คุณครูสามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ได้นะคะนอกจากนี้นะคะก็จะมีเรื่องของการนิเทศติดตามนะคะซึ่งสพตราดนะคะก็ได้ จัดกิจกรรม มีให้เป็นปีทองของการนิเทศนะคะก็จะให้ศึกษานิเทศนะคะได้ออกไปเป็นเพื่อนคู่คิดของคุณครูนะคะไปดูคุณครูจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ไปติดตามคุณครูนะคะรวมทั้งให้ความช่วยเหลือแก่คุณครูในเรื่องของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning ด้วยนะคะซึ่งก็จะได้วางแผนนะคะในการออกไปนิเทศระยะที่สามนะคะซึ่งจะลงไปที่ชั้นเรียนนะคะแล้วก็ให้ศึกษานิเทศนะคะได้ร่วมกันนะคะไป นิเทศคุณครูของเรานะคะเพื่อให้คุณครูในสพป.ตราดของเรานะคะได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ Active Learning นะคะเพื่อเป้าหมายคือเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญให้ผู้เรียนของเรามีสมรรถนะสำคัญทางตามหลักสูตรและก็สมรรถนะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ค่ะสำหรับดิฉันนะคะก็ขอพบเพื่อนครูนะคะผู้บริหารและก็เพื่อนครูใน เช้าวันจันทร์ที่ สิบแปด นี้นะคะเป็นการพบกันในสัปดาห์แรกของสัปดาห์ นี้ซึ่งจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกรกฎาคมนะคะก็ขอสวัสดีค่ะทุกท่านพบกันใหม่ในวันต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ